สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรับชมข่าวภาคข้าช่อง7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะประกาศสำนักพระราชวังสมเด็จพระนางเจ้าิกิติจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยตั้งแต่วันที่7กันยายนพุทธศักราช2562เพื่อติดตามพระการทางระบบต่างๆความทราบโดยทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งพระประชวรหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทําให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่17ตุลาคมพศักรา2568สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพะโลหิต แม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระการสุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่24ตุลาคมพศักราช2568เวลา21นาฬิกา21นาทีเสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยพระกาศสงบทรีพระชมพันษาปีที่93พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบระมราชองการโปรโดเกล้าโปรโด,ปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระกิตยิยศสูงสุด ตามราชประเพณีบริสถานพระศพณัพระที่นั่งดูสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงพระกรุณาโปรดก้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทุนละอองทุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไปสำนักพระราชวัง24ตุลาคมพุทธศักราช2,56 8องคมนตรีเป็นผู้